สถาบันกวดวิชาชื่อดังหลายแห่งแข่งกันเปิดตัวกลางเมืองเชียงใหม่ ที่นี่เป็นศูนย์กลางการกวดวิชาของนักเรียนจากหลายจังหวัดในภาคเหนือ เพราะเด็กทุกคนต้องเตรียมความพร้อมสำหรับแข่งขันในระบบการศึกษาไม่ต่างจากเด็กไทยส่วนใหญ่ของประเทศ การศึกษาที่ทำให้เด็กต้องแข่งขันเพื่อชนะ เข้ามหาวิทยาลัยและได้รับปริญญา ทำให้เด็กจำนวนมากขาดโอกาสในการเรียนรู้ที่มากกว่าการศึกษาในระบบ แต่เพราะไม่ใช่โรงเรียนในระบบที่มุ่งแข่งขันตามแนวทางกระแสหลัก โรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา จึงเป็นพื้นที่เรียนรู้ของเด็กๆ เกี่ยวกับวัฒนธรรมและรากเหง้าของท้องถิ่น การเรียนรู้แบบนี้ช่วยดึงเด็กกลับเข้าสู่ชุมชน หลังจากที่การศึกษากระแสหลักดึงพวกเขาออกไป ในพื้นที่ภาคเหนือมีการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย วัดพระบรมธาตุดอยผาส้มจัดการศึกษาในรูปแบบโฮมสคูลที่มีวัดเป็นศูนย์กลาง เด็กๆมีอิสระที่จะเลือกเรียน
ถ้าตูนจะเป็นชาวนาแห่งชาติต้องไปเรียนกับชาวนาแห่งชาติ
โดยมีพระสงฆ์ให้คำแนะนำเป็นรายบุคคล
เราจะเรียนแบบ ตามอัธยาศัยไปเรื่อยๆ คือเรียนข้างนอกข้างนอกโรงเรียนนะคะไม่ได้เรียนในโรงเรียน เอาความรู้จากธรรมชาติมากกว่าค่ะ
หลวงพ่อก็เลยโอเคเป็นชาวนาก็ไม่เห็นผิดเลยก็เรียนไปด้วย เป็นชาวนาน้อยแล้วก็จบมสาม อาจจะมีนาของตัวเองได้ข้าวเป็นตันๆแล้วก็จบมหกมันก็ไม่เห็นผิดเลย
สิ่งที่เรียนอ่ะมันไม่ได้เอากลับมาใช้ และหนูก็อยากจะลอง เอาสิ่งที่เราอยากจะเรียน เอากลับมา ไปเรียนแล้วก็เอากลับมานำมาใช้ค่ะ
การศึกษากระแสหลักยังเคยสร้างผลกระทบต่อสังคมชนเผ่าต่างๆ ซึ่งมีอยู่หลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคเหนือ แต่โรงเรียนสาธิตแม่แจ่มกำลังพยายามแก้ปัญหาด้วยการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาที่สร้างคนให้เติบโตเป็นส่วนหนึ่งของสังคมวัฒนธรรมของบรรพชนโดยไม่แปลกแยก ถึงแม้จะเป็นรูปแบบการศึกษาที่ตอบสนองต่อความต้องการที่หลากหลายได้แต่อำนาจการจัดการศึกษาที่รวมศูนย์อยู่กับกระทรวงศึกษาธิการ ก็ทำให้การศึกษาในกระแสหลักยังคงละเลยที่จะตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนท้องถิ่นอันหลากหลายเหล่านี้
ค่ะในเรื่องนี้นะคะคงต้องให้คุณชัชวาลทองดีเลิศจากเครือข่ายการศึกษาทางเลือกได้เปิดประเด็นแล้วก็ตั้งคำถามไปยังพรรคการเมืองค่ะเชิญค่ะ
ครับคือ ปัญหาใหญ่ก็คือว่าขณะนี้ กระทรวงศึกษาหรือรัฐเนี่ยจัดการศึกษาแบบเดียวกันทั้งประเทศ ในขณะที่ประเทศไทยนั้นมีความหลากหลายมาก ภาคเหนือภาคใต้อีสานกลางชนเผ่าเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่สอดคล้อง นี้ระบบที่ ที่รัฐจัดเนี่ยก็คือทำให้เด็กเนี่ยต้องสอบแข่งขัน นะครับ เด็ก ถ้าตอนเช้าๆเราจะเห็นนะครับส่งลูกขึ้นรถตู้ใช่ไหมครับเข้าไปในเมืองนะครับ ไปกวดวิชากันนะครับเสียเงินเสียทองกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเด็กก็เครียดพ่อแม่ก็ทุกข์ แล้วก็บางทีสอบไม่ได้เด็กฆ่าตัวตายก็มีใช่ไหมฮะแล้วแล้วหนี้สินการศึกษาก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมอยากเห็นนโยบายของพรรคการเมืองที่ ที่จะแก้ปัญหาเราจะสร้างความเป็นธรรมของการศึกษาที่ที่ทำให้เด็กมีความมีมีความเสมอภาคไม่ต้องไปแข่งกันเพื่อที่จะไปเข้าบางที่นะครับแต่ว่าทำยังไงคุณภาพการศึกษากระจายทั่วถึงและเป็นธรรมทั่วประเทศหรือมีทางเลือกที่หลากหลายให้กับเด็กอย่างไรบ้างนะครับ และขอต่ออีกนิดนึงว่าจากจากอันเนี้ยนะครับแนวทางแบบนี้เนี่ยทำให้เกิดโรงเรียนขนาดเล็กเพิ่มขึ้นณขณะนี้นะครับ พันหนึ่งหมื่นสี่พันโรงนะครับซึ่งซึ่งรัฐเนี่ยตั้งเป้าจะยุบโรงเรียนเล็กที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ในชนบทที่อยู่บนดอยเนี่ยนะครับ เจ็ดพัน โรงนะครับ ตรงนี้เนี่ยพรรคการเมืองต่างๆจะมีนโยบายแก้ไขปัญหาการศึกษาที่กำลังวิกฤตขึ้นทุกวันนี้อย่างไรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูโหงวเฮ้งแล้วคุณพิชัยน่าจะเรียนหนังสือเก่งฮะตอบประเด็นนี้ก่อนได้ไหมฮะ
เด็กๆเรียนหนังสือเก่งมากครับ อย่างนี้ครับคือเรามองอย่างนี้นะครับการศึกษาเนี่ยของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราไม่ใช่มองแค่ว่าคุณมีการศึกษาพอแล้วไม่ใช่นะครับเรามองการศึกษาเป็นเศรษฐกิจนะครับไม่ใช่สังคมอย่างเดียวคือคุณเรียนแล้วเรียนไปทำอะไรเรียนไปเพื่ออะไรประกอบอาชีพอะไรคือเราต้องมองว่าอนาคตเนี่ยประเทศเราจะเดินไปทางไหนใช่ไหมครับแล้วเราก็ผลิตคนให้ตามอนาคตของประเทศฮะผมเห็นอย่างนั้นขออีกการหนึ่งนะครับคือเรามองเรายังมีเรื่องกองทุนเพื่อการตั้งตัวนะครับเราให้มหาวิทยาลัยละพันล้านนะครับเพื่อให้ปล่อยกู้ให้กับนักศึกษาที่กำลังจะจบเหมือนที่ท่านบอกฮะว่าลูกท่านจบมาแล้วยังหางานทำไม่ได้ ถ้าท่านเขาฉลาดพอเขามีความคิดสร้างสรรค์ดีเขาทำเรื่องเข้ามาขออนุมัตินะครับเราจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอนุมัติเงินให้เขาไปทำธุรกิจเป็น เอส เอ็ม อี นะครับนี่คือนโยบายทุกมหาลัยนะครับทั้งเอกชนและรัฐบาลได้พันล้านบาทนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับครับผม
ครับ ครับคุณประภาสอยู่มาแล้วหลายกระทรวงการศึกษานี่เอายังไงกันดีครับ
ผมอยากเห็นว่าการศึกษาที่ทำนั้น ต้องเป็นรูปกระทำ อย่างที่อยู่อยู่ชายทะเลเนี่ย ท่านต้องมีวิชาวิชาสองหนึ่งสองสามเนี่ยที่เสริมการศึกษานี้ไว้บางอันก็ตัดออกไปเสีย อยู่ชาวเขาต้องรู้ว่าปลูกกาแฟไงปลูกชายังไง อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันเป็นเรื่องที่จะต้องทำ แล้วเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยผมว่าต้องนำมาสอนนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุด มันจะเป็นไปได้เราต้อง ไป เปลี่ยนทัศนคติของตั้งแต่ปลัดกระทรวงศึกษาลงมาทั้งหมดนะครับลงมารูดเลยครับว่า ต่อไปนี้คุณจะทำอย่างเดิมไม่ได้แล้ว คุณต้องทำแล้วให้มีรูปธรรมออกมา
ครับกลับอาจารย์ผุสดีเชิญครับ
สำหรับพรรคประชาธิปัตย์นั้นเดี๋ยวต้องแค่แก้ข้อกล่าวหานิดเดียวนะคะเรื่องของโรงเรียนขนาดเล็กนั้นเนี่ยไม่มี ตรงกันข้ามนะคะพรรคประชาธิปัตย์รัฐบาลเนี่ยก็เพิ่มค่าหัวห้าร้อยบาทสำหรับชั้นประถมในโรงเรียนเล็กนะคะแล้วก็พันบาทสำหรับมัธยมเพื่อที่จะให้เสริมความแข็งแกร่งของเขาแน่นอนค่ะคือถ้าเผื่อชุมชน ไม่อยากจะต้องให้ยุบนะคะก็ไม่ไปยุบหรอกค่ะแต่ว่าสำคัญคือชุมชนช่วยกันคิดได้ไหมคะว่าจะใช้ประโยชน์สูงสุดจากโรงเรียนเล็กเหล่านั้นเนี่ยได้อย่างไรดิฉันดีใจที่ท่านบอกว่าท่านอยากจะดูเองทำเองแล้วก็ต้องบอกว่า รัฐบาลภายใต้พรรคประชาธิปัตย์นั้นสนับสนุนทางเลือกอยู่แล้วถ้าวันนี้เขาอยากจะตัดสินใจอยู่แบบพอเพียงอยากจะเลี้ยงปลาแต่ก็อยากจะเลี้ยงปลาแบบมีความรู้ก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาเป็นทางเลือกเราไม่ต้องไม่ประสงค์ที่จะผลักดันด้วยการอยากจะรวยไปทุกคนใครอยากจะไปไหนก็ให้เป็นโอกาสและให้เป็นสิทธิในการเลือกดิฉันถึงดีใจคิดว่าถ้าท่านทั้งหลายนะก็จะมาช่วยกันเรื่องนี้
ค่ะไปที่ประเด็นที่หกของเรานะคะเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจกับการจัดการตัวเองค่ะมีข้อเสนอแล้วก็ตั้งคำถามถึงเรื่องของการบริหารราชการที่รวมศูนย์อำนาจนะคะว่าอาจจะทำให้การบริหารงานในท้องถิ่นเนี่ยไม่เกิดประสิทธิภาพที่เชียงใหม่ก็มีกรณีตัวอย่างเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นที่ภาคประชาชนสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องผังเมืองหรือว่าเรื่องโครงการขนาดใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จากปัญหาน้ำไม่เพียงพอในการทำนาจนนำไปสู่ความขัดแย้ง ปัจจุบันเกษตรกรตำบลหัวดงจังหวัดพิจิตรสามารถผลัดเปลี่ยนกันทำนาได้คนละสามรอบต่อปีโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดงให้อำนาจแก่เกษตรกรในการจัดการน้ำร่วมกัน
ไอ้ตรงเนี้ยความจริงชาวบ้านน่ะเขาก็ มีความรู้ความสามารถเรื่องนี้พอควรนี่ถ้าเกิดว่ากลับว่าไปให้อบตบริหารเองนั้นน่ะ ทุกอย่างมันจะช้า
การใช้อำนาจบริหารท้องถิ่นโดยประชาชนมีส่วนร่วมทำให้การกระจายอำนาจทั่วถึงยิ่งขึ้น แต่ก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพียงไม่ถึงร้อยละยี่สิบที่ประสบความสำเร็จ เพราะโครงสร้างอำนาจรวมศูนย์อยู่ที่กระทรวงต่างๆรวมทั้งระบบงบประมาณที่กระจุกตัวทำให้ท้องถิ่นไม่สามารถมีอำนาจที่แท้จริงได้ คณะกรรมการปฏิรูปมีข้อเสนอในการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจ โดยยุบหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาคและให้องค์กรภาคประชาสังคมมีกลไกเชื่อมสู่การบริหารท้องถิ่นส่วนเครือข่ายประชาชนในภาคเหนือมีข้อเสนอที่เรียกว่าจังหวัดจัดการตนเอง ถึงแม้ย่านวัดเกตจะได้รับการปกป้องให้คงเป็นเขตที่อยู่อาศัยได้สำเร็จ หลังจากที่คนเชียงใหม่กลุ่มหนึ่งต่อสู้เพื่อคัดค้านกรมโยธาธิการและผังเมืองที่จัดประเภทชุมชนเก่าแก่แห่งนี้ให้เป็นพื้นที่พาณิชยกรรม แต่ความต้องการของคนท้องถิ่นก็ต้องใช้ความพยายามทักท้วงผ่านกลไกราชการส่วนภูมิภาคถึง สิบแปด ขั้นตอน ยังมีโครงการขนาดใหญ่ทั้งระดับชาติและระดับโลกถูกสร้างขึ้นกลางเมืองเชียงใหม่ โดยที่ประชาชนในพื้นที่ขาดโอกาสร่วมคิดร่วมตัดสินใจ เชียงใหม่จัดการตนเองเป็นหนึ่งในแนวทางของเครือข่ายจังหวัดจัดการตนเองจากกว่า สามสิบ จังหวัด ที่เสนอให้มีการยุบหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาคและตั้งสภาพลเมืองสร้างพื้นที่การมีส่วนร่วมในการจัดการเชิงนโยบายร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ว่าข้อเสนอในการปรับโครงสร้างอำนาจการปกครองในช่วงเวลานี้จะเรียกว่าปฏิรูปโครงสร้างอำนาจหรือการจัดการตนเองแต่นโยบายของทุกพรรคการเมืองก็ยังไม่ระบุเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน
อยากจะให้พรรคการเมืองทำอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะ เรียนเชิญคุณอารักษ์หานฤทธิ์จากเครือข่ายจังหวัดจัดการตัวเองค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ